วันที่ 23-24 มีนาคม 2566 นางสาวชญาภา จันทร์ศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดยโสธร พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์ จัดฝึกอบรมเกษตรกร หลักสูตร การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดทั่วไป โครงการส่งเสริมอาชีพประมง กิจกรรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ประจำปีงบประมาณ 2566 รุ่นที่ 3 จำนวน 30 ราย โดยดำเนินการอบรมทั้งภาคบรรยายและภาคปฏิบัติ ในเนื้อหาหลักสูตรเกี่ยวกับ หลักการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำทั่วไป เทคนิคการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ การเพาะพันธุ์ปลาโดยใช้ Mobile Hatchery ศึกษาพัฒนาการของไข่สัตว์น้ำ การเพาะพันธุ์ปลานิล การเพาะพันธุ์ปลาตะเพียน การเพาะพันธุ์ปลาหมอ การเพาะพันธุ์กบ การเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม การเพาะขยายพันธุ์ผำ แหนแดง และอาหารสัตว์น้ำ เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ และเทคโนโลยีด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด สามารถนำองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกอบรม ไปพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีผลผลิตสำหรับการบริโภค และสร้างรายได้จากการจำหน่าย และสร้างเครือข่ายเกษตรกรในภาคการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ในโอกาสนี้ ศูนย์ได้สนับสนุนพันธุ์แหนแดง ผำ และพันธุ์ปลากินพืช ให้แก่เกษตรกร รายละ 1,500 ตัว ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดยโสธร อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร